สวัสดีครับ ผม นายธุวานนท์ สุรเดชานันท์ นักศึกษามหาวิทยาลัยนเรศวร คณะสังคมศาสตร์ สาขาจิตวิทยา ชั้นปีที่ 2 ในคลิปวิดีโอนี้ ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับความโกหกกันนะครับ ทุกคนบนโลกนี้เคยโกหก ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่ ทั้งกับตนเองและคนรอบข้าง หลายครั้ง การโกหกถูกกระทำขึ้นโดยมีเป้าหมาย เพื่อปกป้องบางคนจากผลกระทบที่จะตามมา หนีจากความรับผิดชอบ หรือการเพิ่มลดเรื่องราวบางอย่าง เพื่อไม่ให้ตนเองได้รับผลเสีย ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ จากผลสำรวจพบว่า มีคนกว่า 60% ที่ใช้การโกหกอย่างน้อย1ครั้งในเวลา 10 นาที โดยทั่วไป การโกหกมักจะเป็นการโกหกที่มีจุดประสงค์ทั้งดีและร้าย จุดประสงค์ดี หรือ white lie เป็นการโกหกเพื่อรักษาน้ำใจผู้อื่น เป็นการโกหกที่ทำออกไปเพื่อปกป้องผู้อื่น จากความจริงที่อาจส่งผลเสียต่อผู้อื่น แต่จริงๆแล้ว การโกหกเหล่านี้ถูกกระทำออกไป เนื่องจากความกลัวที่จะบอกความจริง จึงโกหกออกไป เพื่อทำให้ตนเองรู้สึกสบายใจ แล้วอ้างว่าเป็นการกระทำเพื่อผู้อื่น การโกหกแบบประสงค์ร้าย purpose lie เป็นการโกหกเพื่อทำให้ตนเองได้รับประโยชน์ ทั้งโกหกว่าตนเองเป็นใคร การทำผิดสัญญา การพูดสิ่งที่ไม่เป็นความจริง ทั้งหมดนี้มีจุดประสงค์เพื่อทำให้ตนเองได้รับสิ่งที่ต้องการ แต่มีการโกหกอีกชนิดหนึ่งที่ส่งผลเสียต่อผู้โกหก นั่นคือ pathological lie หรือโรคโกหกเป็นนิสัย ผู้ป่วยมักจะไม่มีเหตุผลที่จะต้องโกหก แต่ทำขึ้นไปเพราะรู้สึกดีเมื่อโกหกแล้วไม่มีใครจับได้ ถึงแม้ว่าการโกหกจะเป็นเรื่องเล็กน้อยที่ไม่ส่งผลอะไรเลย ก็จะโกหก ยังไม่มีหลักฐานยืนยันว่าผู้ป่วยรับรู้ความโกหกของตนเองหรือไม่ บางครั้งมีการยอมรับ หากมีหลักฐานที่มากพอ แต่ในบางครั้งก็จะถูกปฏิเสธอย่างรุนแรงเมื่อต้องเผชิญความจริง ตัวอย่างอาการของ pathological lie การโกหกที่มีการปรับแต่ง การเพิ่มเติมเนื้อหาที่มีความเป็นจริง มีความวิตกกังวลขณะพูด การพูดโกหกโดยไม่มีเหตุผลที่จำเป็น สัญญาณของการโกหก สิ่งที่พูดขัดแย้งกัน ไม่ประติดประต่อ ในหลาย ๆ ครั้ง คนที่พูดโกหกมักจะมีปัญหาในการรวบรวมเรื่องราวให้เป็นเรื่องเดียวกัน ในบางสิ่งที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ คนโกหกมักจะเติมเรื่องราวหรือเนื้อหา เพื่อทำให้การโกหกดูแนบเนียนมากขึ้น ในส่วนมาก เนื้อหาที่เติมไปนั้นไม่มีความจริง หรือพิสูจน์ไม่ได้ ขอบคุณที่รับฟังครับ